มาเบิ่งอีกหัวข้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คนรักคุณรักคุณมากแค่ไหน คนรักของคุณรักคุณมากแค่ไหน แบบนี้เลย คนรักของคุณรักคุณมากแค่ไหนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ฮักแฮงเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เบิ่งเหรียญวางอยู่ระหว่างหัวใจเลย ฮักแล้วก็หวงนำ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เพิ่นฮักแล้วเพิ่นก็หวงนำ ไพ่แมจิเชียนขึ้นแล้วก็อยากแต่งงานเนาะจ้ะเนาะ อาจสิได้คุยกันเรื่องจัดงานแต่งงานกันก็เป็นไปได้ ผู้หญิงก็เตรียมชุดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่สมหวังแหมจ้า ถ้วยล่มสามถ้วย คืออาจสิผิดใจกันแหมจ้า อาจสิบ่เข้าใจกัน ทางผู้ชายก็เมาเนาะจ้าเนาะ เบิ่งดู ผู้ชายก็เมา คืออาจสิล้มเลิกการแต่งงานกันก็เป็นไปได้เนาะจ้าเนาะ อาจสิมีเรื่องบ่เข้าใจกัน อาจสิเกี่ยวกับค่าสินสอดก็เป็นไปได้เนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย อาจสิบ่ทันพร้อม แต่ว่าเจ้าสองคนก็ยังฮักกันเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ ฮักกันดีเลย จูบกัน ในเรื่องความรักนี่บ่มีอิหยังน่าเป็นห่วงหรอก ถึงสิบ่ได้แต่งกัน แต่ก็ยังฮักกันอยู่คือเก่า แฮงแมนปวดหัวกันทั้งสองฝ่ายเนาะจ้าเนาะ ผู้ชายก็ปวดหัว แม่หญิงก็ปวดหัว ผู้ชายนี่หนักก่อนนี่ กินเหล้าเมาแอ๋เลยนี่ แล้วก็ปวดหัวอย่างหนักเลย บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด เชือกก็ผูกพันธนาการไว้ เรื่องสิแต่งงานกันก็เลย ลาวก็หาทางออกบ่ทันได้อยู่ อาจสิ แต่ว่าเพิ่นก็ฮักเจ้า ต้องบอกซั้น ผู้ชายคนนี้ฮักเจ้าเด้อ อาจสิได้จัดงานแต่งอีกรอบก็เป็นไปได้ ค่อยๆ ปากค่อยๆ เว้ากันเนาะจ้าเนาะ เรื่องความรักก็เลย แต่ว่างานแต่งงานมันพังมาแล้ว ก็บ่แน่ใจคือกันว่ารอบสองนี่สิได้แต่งบ่ แต่ว่าเพิ่นฮักเจ้า ให้เจ้ารักเดียวใจเดียวเด้อล่ะ ให้เจ้าเป็นหนึ่งเดียวในใจลาวเลย ต้องบอกซั่น ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นเนี่ย เจ้าเป็นหญิงหนึ่งเดียวในใจลาวเลยล่ะ เห็นบ่ จูบกันฮัก เพิ่นฮักเจ้า ถึงงานแต่งสิล้มเลิกเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเจ้าสองคนก็ยังฮักกันอยู่ อาจสิกลับมาคบหาดูใจกันอีกก็เป็นไปได้เนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น เอาใจซ่อยเด้อจ้าเด้อ เอา ส่ำนี้ล่ะ หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆ ให้นำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า